ครับผมตอนนี้มาทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แบบเปิดอ่างเกียร์และเปลี่ยนกรองน้ำมันเกียร์ครับ รถ มิตซูบิชิปาเจโร่นะครับผม ตัวเกียร์แปด speed นะครับ มาดูกรองเกียร์ก่อนครับ กรองเกียร์ของแท้ครับมิตซูครับผมแล้วก็น้ำมันเกียร์ ดับเบิลยู เอส เอ ที นะครับ มาดูกระดาษกรองเกียร์ครับ นี่ครับผม ดำแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้กรองใหม่ครับผมกระดาษ สีขาวนะครับ ส่วนนี้น้ำมันเกียร์ที่ไม่สามารถออกได้ครับถ้าไม่เปิดอ่างเกียร์ครับผมเพราะว่ามันอยู่ต่ำตัวน็อตนะครับ มาดูน้ำมันเกียร์ครับ ว่าดำแค่ไหน เกียร์ดำมากครับ เดี๋ยวมาดูตะกอนโคลนในอ่างเกียร์กัน อ่ะดังไปเลย มาดูตะกอนโคลนกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับที่ทำให้เกียร์เสียเกียร์พังตะกอนโคลนตัวนี้แหละ ดำมากดำมาก ตัวนี้จะเป็นเรือนวาล์ว body นะครับผม หรือที่เรียกกันว่าสมองเกียร์นะครับ เดี๋ยวมาทำการล้างก่อนนะครับ ล้างทำความสะอาดภายนอกกันนะครับ ครับผมหลังจากทำการล้างนะครับสมองเกียร์สะอาดแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาประกอบกันนะครับ ตอนนี้ได้ประกอบกรองน้ำมันเกียร์พร้อมโอลิงนะครับ เข้ากับสมองเกียร์นะครับผม เป็นอันว่าสิ้นสุดนะครับเดี๋ยวมาประกอบอ่างและเติมน้ำมันกันครับผม ขอบคุณครับ